ห้า สัญญาณเตือนโรคเกี่ยวกับสมองนะครับ แล้วก็มาดูถึงสาเหตุที่เกิด แล้วก็วิธีการรักษานะครับ เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยตีบตันแตกนะครับ เป็นสัญญาณเตือนอันตรายที่เสี่ยงที่จะเสียชีวิตแล้วก็เป็นอัมพาตได้ สัญญาณเตือนนะครับ อันดับแรก อันดับที่หนึ่งก็คือปวดหัวบ่อยนะครับ เวียนหัวบ้านหมุน มึนหัวตลอดนะครับ นี่คืออาการเริ่มแรก อย่างที่สองก็มือเท้าเริ่มชานะครับ มือเท้าชาแขนชา แล้วก็ อาจจะชาไปครึ่งซีก ทำให้เป็นอัมพฤกษ์ได้นะครับ อย่างที่สามพูดเริ่มไม่ชัด ปากเบี้ยว ลิ้นแข็ง มุมปากตก กลืนลำบากและกลืนอาหารลำบาก อย่างที่สี่นะครับ ตาพร่ามัว ตาพร่ามัวมองเห็นภาพซ้อน แล้วก็อย่างที่ห้าก็เดินเซ วูบบ่อย บ้านหมุน แล้วก็การทรงตัวนี่จะลำบาก นี่คือสัญญาณเตือนนะครับ มาดูสาเหตุโรคเกี่ยวกับสมองนะครับ ก็คือในเรื่องอันดับแรกเลยอันตรายที่สุดก็คือ ไขมันสูง ไขมันในเลือดสูง มันไปขวางกั้นทางเดินของเลือดนะครับ ทำให้ไขมันอุดตันในเลือดเนี่ย เกิดเส้นเลือดสมองตีบ ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะครับ แล้วก็ภาวะเครียด ภาวะเครียดคือนอนไม่หลับนอนพักผ่อนไม่พอส่งผลกระทบต่อประสาทและก็สมองโดยตรงนะครับ แล้วก็อย่างที่สามคือ คนที่สูบบุหรี่ทานเหล้าทานแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ ตรงนี้ทำให้เกิดเซลล์สมองตายเนื้อสมองฝ่อได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สี่ คนที่ทานอาหารประเภทไขมันสูง ตัวนี้ต้องเลี่ยงนะครับ ต้องต้องจำกัดปริมาณไขมันตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่คุณหมอเสงเขาจ่ายให้คนป่วยนะครับ สมุนไพรที่จ่ายให้คนป่วยก็คือกล่องเหลือง กล่องสีเหลืองสตาร์ไลท์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ไปขยายหลอดเลือด ทำให้เลือดหลอดเลือดในสมองที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยขยายได้ ทำให้เลือดลมเดินสบาย แล้วกล่องเหลืองตัวนี้ไปบำรุง ร่างกายด้วย บำรุงธาตุทั้งสี่ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วย อีกตัวหนึ่งคือยาบำเทาอาการปวดเมื่อย ตัวนี้เป็นยาบำรุงโลหิตนะครับ แล้วก็คลายเส้นคลาย เส้นคลายกล้ามเนื้อ นิ้วชานิ้วล็อกเลือดเข้มเลือดข้นตรงนี้ได้ เลือดลมเดินสะดวกนะครับ อีกตัวหนึ่งที่คุณหมอให้ควบคู่กันก็คือยาหอมน้ำ ตัวนี้เป็นยาขับลม เลือดลมเดินติดติดขัดขัดตัวนี้นะครับ แก้อาการมือเท้าชา มือเท้าอ่อนแรง แล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือที่คุณหมอจัดให้นะครับ